สาระน่ารู้ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังคัมภีร์กัปป์สุดท้ายทุกท่าน วันนี้คัมภีร์กัปป์สุดท้าย ขออนุญาตนำเรื่องราวของพระติ้ว พระคู่บ้านคู่เมืองนครพนม มาเล่าให้ทุกท่านได้รับฟังกันครับ ซึ่งเรื่องราวนี้ก็มีเนื้อหาที่น่าติดตามมากเลยทีเดียว เรื่องราวความเป็นมาจะเป็นอย่างไร เชิญรับฟังพร้อมๆกันครับ วัดโอกาส นครพนม เดิมชื่อวัดพระศรีบัวบานพระเจ้าติ้ว ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขง ถนนสุนทรวิจิตร ติดกับตลาดอินโดจีน เยื้องกับท่าเรือการท่องเที่ยว จุดผ่านแดนถาวรไทยลาว นครพนมคำม่วน เขตเทศบาลเมืองนครพนม สันนิษฐานว่าสร้างในสมัยอาณาจักรศรีโคตบูรณ์กำลังรุ่งเรือง กล่าวคือจมื่นรักษาราษฎร แม่ทัพนายกองของพระเจ้าศรีโคตบูรณ์ ได้นำกำลังทหารมาตั้งค่ายที่บ้านโพค้ำ ซึ่งปัจจุบันคือตัวเมืองนครพนม พร้อมกับสร้างวัดขึ้นหนึ่งแห่ง คนโบราณมีความเชื่อว่า ผู้ใดที่ได้มากราบสักการะ หรือทำบุญตักบาตรที่วัดโอกาส จะได้พบกับโอกาสที่ดีสำหรับชีวิต การสอบเข้าศึกษาต่อ การสอบบรรจุเข้ารับราชการ การค้าขายประกอบอาชีพกิจการค้าใดๆ หากผู้ใดมากราบไหว้ จะเป็นผู้มีโอกาสประสบผลสำเร็จร่ำรวยและมั่นคง สำหรับท่านใดที่อยู่ใกล้เคียงละแวกนั้น ก็อย่าลืมเข้าไปกราบไหว้สักการะ เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองด้วยนะครับ เพื่อเป็นการฟื้นฟูการท่องเที่ยวของจังหวัดนครพนมและประเทศของเรา หากท่านใดต้องการจะไปเที่ยวในช่วงโรคระบาดของโควิด สิบเก้า นี้ ก็ให้ social distancing กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นการป้องกันโรคระบาด เรามาเข้าเรื่องกันต่อดีกว่าครับ ณ บริเวณวัดโอกาส มีหอประดิษฐานพระติ้วพระเทียม ซึ่งเป็นพระคู่แฝดแห่งเมืองนครพนม เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์มาตั้งแต่สมัยโบราณกาล โดยมีตำนานการสร้างพระติ้วกล่าวไว้ว่า เดิมทีมีเพียงพระติ้วองค์เดียว ยังไม่มีพระเทียมขึ้นมาเป็นพระคู่แฝด โดยมีพระติ้วเป็นพระพุทธรูปไม้แกะสลัก ปานมางวิเชียร หน้าตักกว้าง สามสิบเก้า เซนติเมตร สูง หกสิบ เซนติเมตร สันนิษฐานว่าสร้างโดยพระเจ้าศรีโคตบูรณ์หลวง ราวปีพุทธศักราช หนึ่งพันสองร้อยสามสิบแปด ตามตำนานกล่าวว่า ในสมัยศรีโคตบูรณ์เป็นราชธานีนั้น มีอาณาจักรตั้งอยู่สองฝั่งแม่น้ำโขง ระหว่างเทือกเขาหินบูรประเทศลาว และเทือกเขาภูพานประเทศไทย การเดินทางคมนาคมที่สะดวกที่สุดก็คือ การใช้เรือเป็นยานพาหนะหลัก ครั้งนั้นพระองค์จึงสั่งให้นายช่างชาวลาวไปหาไม้ตะเคียนมาขุดทำเรือ นายช่างพาสมัครพรรคพวกข้ามแม่น้ำโขงมายังดงเซกา ปัจจุบันคือบ้านนากลางตำบลนาทรายอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม เมื่อได้ไม้ตามต้องการจึงทำการขุดเป็นเรือจนสำเร็จ และเตรียมชักลากลงสู่แม่น้ำโขงซึ่งในสมัยนั้น การชักลากต้องใช้ไม้หมอนกลมตัดเป็นท่อนๆเพื่อทำเป็นล้อหมุน และไม้ที่ใช้ก็คือไม้ติ้ว ขณะที่จะลากมีไม้ท่อนหนึ่งไม่ยอมให้เรือดังกล่าวทับ พอเรือทับลงไป ก็กระเด็นออกมาทุกครั้ง นายช่างเห็นว่าเป็นไม้มหัศจรรย์ จึงนำเรื่องเข้ากราบทูลพระเจ้าศรีโคตบูรณ์ให้ทรงทราบ พระองค์พิจารณาเห็นแล้วว่า ไม้ท่อนนี้เป็นพญาไม้ จึงโปรดให้นายช่างนำไปแกะสลักเป็นพระพุทธรูปแล้วลงรักปิดทอง เสร็จประมาณปีพุทธศักราช หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบแปด พร้อมให้มีพิธีสมโภชเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมือง ของนครศรีโคตบูรณ์ โดยนำไปประดิษฐานที่วัดธาตุหรือวัดพระธาตุทับเงา บ้านสำราญตำบลอาสามารถอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมห่างจากตัวเมืองนครพนมประมาณหกกิโลเมตร ต่อมา ในสมัยพระเจ้าขัตติวงศาเจ้าผู้ครองนครศรีโคตบูรณ์องค์ถัดมา เกิดไฟไหม้หอพระติ้ว ไม่มีใครนำพระติ้วออกมาได้ พระองค์จึงมีรับสั่งให้หาไม้ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มาแกะเป็นองค์พระแทนองค์เดิม และมีขนาดเท่ากันทุกประการ พร้อมจัดงานสมโภชให้เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองแทนพระติ้วองค์เก่า ที่เข้าใจว่าถูกไฟไหม้ไปแล้ว เวลาผ่านไป สองถึงสาม ปี ชาวบ้านสำราญไปหาปลากลางแม่น้ำโขง เกิดมีลมพายุหมุนเกิดกลางลำน้ำ จึงรีบนำเรือหลบบริเวณหัวดอนเกาะกลางน้ำและได้แลเห็นวัตถุหนึ่งลอยหมุนวนอยู่ในน้ำ พอลมสงบจึงออกมาดู พบว่าวัตถุนั้นคือพระติ้วองค์ก่อนนั่นเอง ต่างก็พากันยินดีเป็นอย่างยิ่ง จึงอัญเชิญพระติ้วไปทูลถวายพระเจ้าขัตติวงศา พระองค์มีราชศรัทธาประทานทองคำหนักสามสิบบาท ให้ช่างบุทองทั่วทั้งองค์ และประทานนามพระองค์เดิมว่าพระติ้ว ส่วนพระติ้วองค์ใหม่นั้นประทานว่าพระเทียม จึงเกิดชื่อพระติ้วพระเทียม พระคู่เมืองของศรีโคตบูรณ์ตลอดมา และเชื่อกันว่าที่เกิดลมพายุหมุนเกิดจากอิทธิฤทธิ์ของพญานาคผู้รักษาลำน้ำโขง นำพระติ้วออกจากหอพระขณะเกิดไฟไหม้ ไปเก็บรักษาไว้ในเมืองบาดาล เมื่อถึงเวลาก็นำมาส่งคืน โดยบริเวณหลังอุโบสถวัดท่าสำราญในปัจจุบัน ชาวบ้านเชื่อกันว่า ตรงนั้นเป็นทางหรือรูที่พญานาคโผล่มานำพระติ้วไป จึงทำร่องรอยไว้เพื่อเป็นประจักษ์หลักฐาน กระทั่งปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด พระบรมราชาพรหมา ซึ่งพระนามนี้คัมภีร์กัปสุดท้ายต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับ สำหรับท่านใด ที่รู้พระนามของท่าน ว่ามีพระนามที่เรียกว่าอย่างไร สะกดอย่างไร ช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ คัมภีร์กัปสุดท้ายขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เอาเป็นว่า ขณะที่ท่านขึ้นเป็นเจ้าผู้ครองนครศรีโคตบูรณ์ ท่านทรงมีศรัทธาบูรณะสังขรณ์สำนักสงฆ์วัดศรีบัวบาน จึงสร้างอุโบสถ พร้อมพระประธานปรางมารวิเชียรลงรักปิดทองทั่วทั้งองค์ ขนาดหน้าตักกว้าง สี่สิบหก เซนติเมตร สูง สองร้อยยี่สิบ เซนติเมตร โดยถวายสมัญญานามว่า หลวงพ่อพระบรมราชาพรหมา และเห็นว่าวัดท่าสำราญ ที่ประดิษฐานพระติ้วพระเทียมไม่ปลอดภัย จึงอัญเชิญพระติ้วพระเทียมมาประดิษฐานไว้ที่วัดศรีบัวบาน และได้เปลี่ยนชื่อจากวัดศรีบัวบานเป็นวัดโอกาส แต่ยังคงมีสร้อยท้ายตามหลังว่าศรีบัวบาน พระครูศรีปริยัติการ หรือหลวงพ่ออรุณติตเมโท เจ้าอาวาสวัดโอกาส เปิดเผยเพิ่มเติมว่า แต่เดิมหอพระติ้วพระเทียมนั้น มีขนาดเล็กและทรุดโทรมตามฤดูกาลเวลา ขณะนั้นทางวัดไม่มีเงินพอที่จะสร้างหอพระใหม่ แต่เปรยๆกับโยมในวัดว่า ลองจัดขันห้าไปขอกับพญานาคที่ริมแม่น้ำโขงดู เผื่อท่านจะดลให้มีผู้ศรัทธามาร่วมสร้าง โยมจึงนำขันห้าไปขอ ปรากฏว่า มีศรัทธาจากญาติโยมหลั่งไหลมาไม่ขาดสาย ซึ่งอาจเป็นเพราะแรงอธิษฐานที่โยมไปขอต่อพญานาคก็เป็นได้ ตนจึงสร้างหอพระติ้วพระเทียม ออกแบบภายนอกเป็นรูปพญานาคล้อมรอบ ภายในเป็นภาพวาดสีน้ำมัน เล่าเรื่องราวของพระติ้วพระเทียมตั้งแต่เริ่มต้น ใช้งบทั้งสิ้นเกือบห้าล้านบาท แล้วเสร็จเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยทุกๆปี ในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก หรือวันวิสาขบูชา จังหวัดนครพนม จะจัดส่งน้ำพระติ้วพระเทียมที่เป็นประเพณีสืบมา มีความเชื่อและศรัทธาว่า พระติ้วพระเทียมเป็นพระที่สามารถดับทุกข์สร้างความร่มเย็น และได้นำโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตของผู้ที่ได้เข้าไปกราบนมัสการ นอกจากนั้นภายในวัดยังมีของดีอีก เช่นหลวงพ่อศิลาศาลเจ้าพ่อหมื่นต้นสาละที่ออกดอกตลอดปี เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ คงจะพอทำให้ทุกท่านเพลิดเพลินกับการรับฟังได้บ้างนะครับ สำหรับท่านใด ที่จะเดินทางไปนมัสการพระติ้วพระเทียมในช่วงนี้ ก็โปรดให้ทุกท่าน กรุณาใช้ social distancing ด้วยนะครับ เพื่อป้องกันตนเองและเพื่อความปลอดภัยของผู้อื่น ขอให้ทุกท่านเดินทางด้วยความปลอดภัยไร้โรคไร้ภัย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ